และหลายคนนะครับเขาก็สอบถามผมมานะครับว่าตัวเขาเนี่ยติดเครดิตบูโรแล้วอยากแก้ไขเครดิตบูโรเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับการแก้ไขเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่มันยุ่งยากครับเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่าเครดิตบูโรเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปสามปีนั่นหมายความว่าเราเนี่ยแค่รอเวลาสามปีแค่นั้นเองเครดิตบูโรเนี่ยก็หายไปแล้วประวัติเราเนี่ยก็ลบไปแล้ว ซึ่งนะครับ ปัญหาของเราเลยเนี่ยก็คือไอ้เรื่องระยะเวลาสามปีนี่แหละที่มันแบบนานเกินไปใช่ไหมครับและช่วงเวลาสามปีเนี่ยมันค่อนข้างทำให้เราเนี่ยกระดิกตัวค่อนข้างยากครับจะขอสินเชื่ออะไรเนี่ยก็โหแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ตัวเครดิตบูโรเนี่ยเราก็แก้ไขหรือว่าทำอะไรมันไม่ได้หรอกมันต้องอยู่กับเราไปแบบสามปีแหละซึ่งตัวเนี้ยมันก็มีกฎหมายแบบ พยายามที่จะแก้กฎหมายกันอยู่นะครับว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องเก็บไว้สามปีเนาะนึกภาพอะครับเราแบบ คือจังหวะเราอะแบบขายของไม่ดีหรือว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นอย่างในช่วงโควิดอย่างเงี้ยใครจะไปรู้มันจะมีโควิดใช่ไหมร้านเรามันก็เลยแบบมีปัญหาก็เลยไม่สามารถผ่อนได้จังหวะที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือไม่มีใครคาดคิดนะครับทำให้เราเนี่ยส่งไม่ไหวอะไรไม่ไหวทำให้ช่วงนั้นน่ะเราติดเครดิตบูโรหลังจากนั้นเนี่ยหลังที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะประวัติเนี่ยอยู่กับเราไปอีกสามปีเลยนะมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ใช่ไหมครับซึ่งเราเนี่ยเคลียร์ประวัติเรียบร้อยแล้วนะปิดนี้เรียบร้อยแล้วนะเข้าใจนะติดประวัติแต่ติดประวัติอะอยู่แค่แบบประมาณหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งได้ไหมอะแต่เนี่ยอยู่กันถึงสามปีเลยและในระหว่างสามปีนั้นอะเราทำไงอะ คือถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เงินมาลงทุนมาค้าขายมาอะไรเนี่ยมันเหมือนเป็นการเหยียบซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากที่จะฟื้นเนาะสมมุติถ้าเกิดว่าเราแบบทำกิจการหรือว่าทำแบบเปิดร้านขายของอย่างเงี้ยเพิ่งผ่านโควิดมาเราก็พยายามเอาเงินไปโปะนะเออพอโปะเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หวังแบบต่อยอดได้ไง เออทีนี้มารู้ทีหลังว่าเอ้ยเครดิตมันติดสามปีนะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขอเพิ่มได้ทีเนี้ยมันเหมือนเป็นการกระทืบซ้ำเราอะทำให้เราเนี่ยแบบโอ้โหไม่น่าเอาเงินไปปิดเลยรู้งี้เอาเงินมาหมุนเอามาขยายต่อธุรกิจดีกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ตัวผมอะก็ค่อนข้างไม่เห็นด้วยนะที่มันติดสามปีเนาะแต่ทีนี้เราก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นคนตัวเล็กๆอะครับมันก็ทำอะไรได้ยากอะครับ สิ่งที่เราทำได้เลยนะครับก็คือ มันไม่เสมอไปครับที่เราเนี่ยติดเครดิตบูโรแล้วจะไม่สามารถขอสินเชื่อได้โอกาสมันน้อยครับ โอกาสมันน้อยสำหรับคนที่ไม่เตรียมตัวครับ การเตรียมตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดเครดิตบูโรนะแต่ว่าอยากขอสินเชื่อเนี่ยเพราะมันแก้ไม่ได้มันสามปีแล้วเรารอสามปีไม่ไหวเนาะมันจะมีขั้นตอนในการทำเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยสามขั้นตอนหลักๆเลยนะครับแต่มันไม่ปุ๊บปั๊บนะคือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่ามันมันมันต้องใช้เวลาครับแต่มันจะไม่ถึงสามปีไง อันดับแรกเลยครับ ตัวไหนที่มันมีปัญหาเนี่ยไปไล่เคลียร์ปัญหาก่อนครับเพราะเครดิตบูโรอ่ะมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราเนี่ยค้างชำระ กับผ่อนล่าช้า ไปเคลียร์สองประเด็นนี้ก่อนครับ เราอาจจะแบบมีค้างบ้านอยู่เดือนนึงมีค้างรถอยู่สองเดือนไอ้พวกค้างพวกนี้ครับไปเคลียร์ให้จบก่อน ซึ่งก็เข้าใจนะครับเพื่อนๆแบบเอ้ย ก็มันไม่มีเงินมันจะไปเคลียร์ได้ยังไงนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดว่าเรา ไม่สามารถเคลียร์ได้ครับ เอาเงินไปเคลียร์ไม่ได้เนาะก็มีทางเลือกคือไปขอปรับโครงสร้างหนี้ไปขออะลุ่มอล่วยกับสถาบันการเงิน คือให้มันผ่านจุดที่เราเนี่ย ค้างชำระ หรือว่าให้ผ่านจุดที่เราเนี่ยชำระล่าช้าอันนั้นมาให้ได้ ไม่ว่ากรณีนี้เนี่ยจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ไปยืมคนนู้นมา หรือว่าคุยกับสถาบันการเงินเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ อันนี้แล้วแต่ทางเพื่อนๆเลือกเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะออกมาจุดๆนี้ยังไง อันนี้ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือเคลียร์ปมอันนั้นให้ได้ก่อนครับ ต่อมาอันดับสองนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์ปมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการผ่อนชำระเนี่ยให้ตรงต่อเวลา ห้ามช้า ห้ามค้าง ห้ามขาด เป็นระยะเวลาหกเดือน ใช่ครับหกเดือนครับ เข้าใจครับว่ามันนาน แต่มันไวกว่าสามปีครับ ซึ่ง ความจริงมันก็มีคนทำมาหลายๆคนแล้วนะครับ ผมแนะนำอย่างเงี้ยไปกับหลายคน เขาลองทำแล้วเนี่ย เขาก็ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ มันไม่ใช่แบบ เอ้ยทำไปแล้วมันจะได้จริงหรอ มันอะไรหรอ มันนานนะ มันนู่นมันนี่มันนั่นนะ คือมันต้องเตรียมตัวครับ คือเรา เราติดเครดิตไปแล้วไง เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับ มันต้องแบบ step by step อย่างนี้ครับ ไม่งั้นเราก็แบบถ้าสู้ซีขอไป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  มันก็ไม่ผ่านอยู่ดีครับ เพราะเราแบบติดเครดิตไง แล้วประวัติเราก็แบบโอ้โหโจ่งครึ่มขนาดนั้นนะเนาะ ก็ หกเดือนครับ ในระยะหกเดือนเนี้ยก็ต้องต้องอดทนนะครับ ตอนช่วงหกเดือนเนี้ยให้เราเนี่ยส่งแบบปกติ เออส่งแบบตรงเวลา ส่งแบบเป๊ะๆ ให้เขาคิดว่าเราเนี่ยโอเคแล้ว อันเนี้ยก็จะเป็น step ที่สองนะครับ กับ step ที่สามครับ หลังจากที่เราเนี่ยส่งมาแบบ หกเดือนแบบเป๊ะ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 แล้วเนาะ ให้เรานะครับ ลองสมัครสินเชื่อดูครับ แต่ว่าสินเชื่อที่เราเนี่ยลองสมัครนะครับ อาจจะเป็นสินเชื่อแบบตัวเล็กตัวน้อยครับ พวก แอปพลิเคชันสินเชื่อ หรือว่าสินเชื่อพวก Nano Finance ที่เขามีเกณฑ์ในการเช็คเนี่ยค่อนข้างน้อยครับก่อนนะครับ ซึ่งโอกาสในการอนุมัติของเราเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถามว่าเขาเช็คไหม เขาเช็คครับ แต่ว่าเขาเช็คมาแล้วเนี่ยก็จะเจอประวัติการผ่อนชำระในหกเดือนล่าสุดของเราเนี่ยที่ค่อนข้างดี และอีกทั้งเราเนี่ยเคลียร์ปมเก่าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันเนี้ยเขาก็จะพิจารณาว่าเอ้ย เราอาจจะแบบฟื้นแล้ว หรือว่าเราเนี่ยอาจจะ ไม่มีปัญหาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เขาเนี่ยก็เลยพิจารณาว่าได้รับอนุมัติครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับที่ผมแนะนำวิธีการนี้ไปอ่ะเขาได้รับอนุมัตินะครับ แต่แต่แต่นะครับ วงเงินที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่สูงมากครับ แต่ได้รับอนุมัติไงครับ ซึ่งเราก็อาจจะแบบโหเก่งรอทั้งหกเดือนเนี่ยเนี่ยขอไปแสนนึงมันได้กลับมาแค่เจ็ดหมื่นเองนะขาดไปทั้งสามหมื่นเนี่ย ผมก็ อืมยังไงดีล่ะ คือเราขอแล้วมันได้อนุมัติเนี่ยในขณะที่เรายังติดเครดิตบูโรอยู่อ่ะมันก็ดีเท่าไหร่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้แบบวงเงินเยอะๆอ่ะอาจจะต้องรอสามปีครับซึ่งมันก็ มันก็นานนะ <laughs> เออแต่เข้าใจแหละว่าจังหวะมันไม่เหมือนกันนะครับอันเนี้ยก็จะเป็นวิธีที่แบบหลายๆคนลองทำตามแล้วเนี่ยมันได้ผลเลยนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าลองทำตามวิธีการนี้ดูเข้าใจแหละว่ามันนานเข้าใจแหละว่ามันต้องแบบต้องเตรียมตัวแต่การเตรียมตัวเนี่ยมันดีกว่าไม่เตรียมตัวเนี่ยเป็นไหนๆเลยครับถ้าไม่เตรียมตัวเซาซีไปสมัครไปสมัครไปสมัครเนี่ยไม่ผ่านหรอกครับ เออเพราะฉะนั้นเตรียมตัวดีกว่าครับเพื่อนๆ ก็ ในคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ